สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนจ้า กลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ มื้อนี้สิพาไปหดน้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ก่อนสิไปหดน้ำดอกไม้ก็เลย มาเบิ่งผักก่อนค่ะ ผักแพวเนาะค่ะเนาะ ผักแพว Ammy ก็กำลังงามๆ เลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นสาวแล้วค่ะ สาวจนยืดหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิได้ตัดเนาะค่ะเนาะ ตัดกิ่งเขาแล้วก็เอาไปชำอีกเนาะค่ะ เพราะว่าอยากให้เขาแตกกอกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ทางพุ้นก็มีค่ะ ทางพี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันมีต้นเดียวเนาะ เดี๋ยว Ammy สิหาต้นอื่นมาใส่อีก อันนี้ก็ตายเบิดแล้วจ้ะ ผักก็อยู่เทิงหน้าต่างเด้ค่ะ บ่ได้เอาออกจากบ้านเลยนี่ ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่สองชั้นเนาะ <laughs> แล้วแต่สิเฮ็ดไปเนาะ มันกำลังงามค่ะ บ่อยากแตะต้องมันเนาะจ้ะเนาะ ใบโหระพาก็ยังคือเก่าค่ะ บ่ใหญ่แล้วก็บ่ตายค่ะเนาะ ก็ส่ำนี้ละจ้ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ทางนี้ก็โหระพาคือกันเนาะ <laughs> พาพี่น้องไปหดน้ำดอกไม้กันค่ะ หดน้ำ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกมงดอกไม้ ทางนี้ก็หดเรียบร้อยค่ะ รดน้ำ คุณนายตื่นสายค่ะ คุณนายตื่นสายเพิ่นก็เหี่ยวเบิดแล้ว เหี่ยวหมดแล้ว ผักชี ผักอีหยังนี่ล่ะ ไปเบิ่งบักพริก เบิ่งอีหยังพุ้นล่ะ นี่มี ใส่ละน้องแมว บักเขือค่ะ หดไปแล้วแปลงนั่นเนาะ นะคะ เบิ่งสลัด หดสลัดไปเมื่อกี้นี่ ก็เลยมาหดบักต้นหอมค่ะพี่น้อง ต้นหอม แล้วก็สิไปหดบักทันเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ กำลังใหญ่ค่ะ บักกะถิน สิได้กินบ่บุปีนี้ ปลูกสลัดไปมื้อก่อน แดดฮ้อนหลายค่ะ รอเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่าสิเกิด มันสิซื่นให้บ่ คันมันบ่ซื่นกะหามาปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ ทางพุ้นกะกุหลงกุหลาบค่ะ กุหลาบกำลังแดงๆ เนาะค่ะเนาะ ต้นนี้นึกว่าแม่นสิเป็นต้นสีม่วงแล้วบ่ออกดอกจักเทื่อจ้ะ มื้อนี้ก็ตัดยงตัดหญ้าทำความสะอาดอีหยัง แล้วก็ขนหญ้ามาเฮ็ดปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวสิพามาหดอันนี้ก่อน นี่แหละค่ะ ตอนค่ำๆ หดน้ำต้น ก็เอิ้นว่าต้นอีหยังก็ต้นบักทันจ้ะ รอลุ้นนำ Ammy เด้อว่าสิรอดหิมะให้บ่ปีนี้ นี่แหละค่ะ กุหลงกุหลาบต้นนั่นรู้สึกว่าสิเป็นสีเหลืองแหละ แต่ว่าบ่ทันออกดอกจักเทื่อค่ะ กำลังสิออกดอกเนาะ รอดหิมะมาแล้ว อ่ะพอ นี่ค่ะมื้อนี้ก็ได้ตัดหญ้าก็เลยขนมาใส่นี่แหละค่ะ มาปกดินคลุมดินไว้ค่ะ คลุมดินเวลาเฮาหดน้ำเนาะเพิ่นก็สิได้เก็บความชุ่มชื้นไว้ เก็บความชุ่มชื้น อันนี้เป็นโหระพาค่ะพาเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกัน <laughs> พามาหดผักค่ะมื้อนี้ นี่ลูกพุ้นค่ะพี่น้อง ลูกพุ้นกำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่นะคะ พวงนี่2 4 5 6 7ลูกเนาะค่ะบ่รู้ว่าสิใหญ่หรือเปล่าเนาะ จังไหนก็รอลุ้นนำกัน มีแต่ต้นข้างล่างจ้ะพี่น้อง เอามีแต่หมากิ่งข้างล่างค่ะข้างบนบ่มีค่ะปีนี้ แต่ว่าปีก่อนนั้นมีอันแห้งบ่มีจักลูกค่ะนี่ค่ะข้างบนก็เหี่ยวเบิดค่ะพี่น้อง แดดร้อนหลาย คันมันสุกมันสิเป็นสีม่วงเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ ถ้าไปกินตอนนี้เนี่ยสีส้มค่ะแต่ว่า Ammy มักกินแบบ ลูกมัน ตอนมันสีม่วงๆแต่ว่าบ่ทันสุกคักเนาะมันสีส้มๆหวานๆเนาะไปจิ้ม พริกเกลือแล้วไปจิ้มแจ่วปลาแดกใส่หน่อไม้ส้มเนาะไผเคยกินนะแซ่บแซ่บจ้ะ ปีก่อนนั่นก็กินแล้วเนาะเดี๋ยวปีนี้สิกินอีก อันนี้ก็ยอดบักอึค่ะคือยอดน้อยแท้เนาะเนาะ ยอดน้อยก็สร้างจะเห็นแล้วก็ภูมิใจใส่ปุ๋ยใส่อิหยังไปแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ามันบ่อันใหญ่ให้แดดร้อนคัก บัดน้ำหนาวก็หนาวคักค่ะพี่น้องร้อนก็ร้อนคักโอ้ยจังวะ เป็นจังใด กิ่งนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มันอยากไปทางไหนมันไปหาแสงแดดวะนี่ มีอันแนวเลื่อยก็บ่เลื่อยเนาะมือก็จับแน่ละบ่เอ้าจับ <laughs> มันบ่จับนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะมือมัน นี่ละค่ะทางนี้ก็เป็นแก่นตะวันจ้ะพี่น้องแก่นตะวันปีนี้ก็บ่งามค่ะมีผักมีหญ้าอีหยังก็บ่งามปีนี้ ก็ซ้ำที่เห็นนี่แหละค่ะเหี่ยวเบิดจ้ะ เบิ่งตะไคร้อีก จักสิพาเบิ่งหยังค่ะเบิ่งตะเลาะบ้านนี่แหละค่ะ ตะไคร้กับกระถินเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตะไคร้ของ Ammy ฝ่าวใหญ่เด้ออยากกินตับตะไคร้สดค่ะมื้อก่อนๆนั่นกินตำตะไคร้แช่แข็งเนาะค่ะเนาะก็บ่แซ่บปานใด แต่ว่า Ammy ว่าปีนี้เนาะคันมันเกิดหลายสิปั่นค่ะ มันจะตำง่ายเด้อจ้ะเด้อ ตัดไปแล้วก็ไปซับๆแล้วก็ไปปั่นละเอียดเวลาเฮาเอามาตำเนาะแช่แข็ง มันสิได้ละเอียดง่ายค่ะคันเฮาเอาใส่มีดซอยๆนะมันตำยากจ้ะมันบ่ละเอียดเนาะเดี๋ยวปีนี้สิลองสูตรใหม่ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยพวกพริกพวกกระเทียมตำไว้เนาะจ้ะเนาะ ยามกินมันจะง่ายค่ะตัดออกมาแล้วก็ตักเอาตักเอาเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ก็ทางนี้ก็มีอีกค่ะพี่น้อง สองต้นจ้ะ รดน้ำไปแล้วเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสิเหี่ยวเนาะสู้แดดบ่ไหว แต่ว่ายามใกล้หน้าหนาวพู้นละเดี๋ยวมันสิงามเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ติดต่อได้เด้อจ้ะเด้ออยู่อิตาลีจ้ะ <laughs> อันบ่มีหลายดอกค่ะ พอปันกันกินนี่ล่ะ ส่งซิกมาเด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยู่อิตาลี <laughs> สิได้ปันกันกินเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดอยู่ใกล้บ้าน Ammy ก็มาตัดได้นะจ๊ะเนาะอยู่จังหวัดมาเชราตาเด้อค่ะเด้อแขวนมาเคเนาะ ผู้ใดอยากมาหาก็ส่งข่าวกันก่อนจ้ะ <laughs> สิได้อยู่บ้านบ่รู้เนาะ ดอกกุหลาบกำลังออกดอก Ammy ว่ามันสีเหลืองค่ะเบิ่งเมื่อก่อนแต่ว่ามาบัดนี้มันเป็นสีออกขาวๆเด้พี่น้องเบิ่งค่ะ สีขาวหรือสีชมพูนี่แหละค่ะ เพียบ่นี่เดี๋ยว โอ้ยภูมิใจหลายค่ะพี่น้อง อันนี้เนี่ยไปเอากิ่งเขามาค่ะ ตัดมาจากบ้านคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาชำ ที่แรกว่ามันเป็นสีเหลืองค่ะ ก็เลยหวง อันย่านมันตายเนาะตอนหิมะตกเนาะผู้ใดจำได้บ่เคยเบิ่งบ่ไอตอนหิมะตกนะคะ โอ้ย Ammy ละห่วงหลายบัดนี้รอดตายแล้วจ้ะนี่ รอดมาปีหนึ่งปีหน้าก็ต้องรอดเนาะจ้ะเนาะ รอชมค่ะ อีกต้นนี้บ่รู้สีออกดอกสีอีหยังจังใดกันเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามให้กำลังใจส้มวิว ส้มวิลล่าของ Ammy เนาะ <laughs> วิลล่าซ้ำนี่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวจังใดก็สิพามาเบิ่ง ต้นอันนี้ก่อนปิดคลิปเนาะจ้ะเนาะ ต้น ลูกอีหยังก็อาบิคอกค่ะกำลังงามๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านเพิ่นสิมาเก็บอยู่บอกเพิ่นมาเก็บแล้ว นี่ค่ะกำลังสีสมๆเนาะเบิ่งสีเด็ดให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ลูกสีหวานหวานเนาะจ้ะเนาะ อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า